เป็นไปไม่ได้ซีเมนต์จะมาเบาลงได้ไง
ค่ะไม่เชื่อเหรอคะ
ไม่เชื่อครับ
บอยจัดการ
ฮะ
เฮ้ยอะไรพี่อะไรผมแค่จะหาร้านให้เจ้านายผมเฉยๆมันไม่ใช่แล้วเนี่ยอะไรอ่ะพี่ผมแค่ดูดูเฉยๆดูเฉยๆจริงๆโอ๊ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยน้องไปกันใหญ่แล้วพี่แค่จะพาน้องไปดูการผลิตกระเบื้องมุงหลังคาต่างหาก
เฮ้ยโอ้โหพี่แล้วดูลูกน้องพี่นี่ผมไม่ได้ทำอะไรผมไปดูก็ได้โอ้ยครับพี่พี่โอ้โหโอ้โห
นี่ไงที่พี่จะพามาดู
ครับพี่
ตอนนี้เราพัฒนาส่วนผสมของซีเมนต์ที่ใช้ในการขึ้นรูปกระเบื้องซีเมนต์มุงหลังคาเนี่ยนะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะโดยได้รับการสนับสนุนจาก ไอ แท็บ สวทช ค่ะ
โอ้อ้าวแล้วงี้มันดีกว่าแบบเดิมยังไงครับ
ดีกว่าแน่นอนค่ะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะลดการสูญเสียที่แตกหักถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ทำให้กระเบื้องเนี่ยความหนาลดลงนะคะน้ำหนักก็เบาขึ้น
อ๋อแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
แข็งแรงมากขึ้นค่ะ
แหม พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเจ้านายผมถึงบอกว่าถ้าเป็นกระเบื้องเนี่ยต้องที่นี่เท่านั้น
ค่ะ
มันดีเยี่ยมอย่างนี้นี่เองเอาละปีนี้ผมโบนัสโบนัสโบนัสมาเต็มเลยเจ้านาย ขอบคุณไอแท็บสวทชโอ้โหหนักโอ้โหหนัก
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย